นินจาหญิงหรือว่าคุโนอิจิ จริงๆ แล้วเขาไม่ได้มีหน้าที่เข้าไปต่อสู้กับศัตรูเหมือนในเรื่องนารูโตะหรอกนะครับ ในคลิปนี้จะมาเล่าเรื่องของคุโนอิจิให้ฟังกันครับ อย่างที่เราเห็นในเรื่องนารูโตะนะครับ การต่อสู้ในโลกนินจานั้นช่างโหดร้ายจริง ๆ เราจะเห็นนินจาทั้งชายหญิงต่อสู้กันเป็นจำนวนมาก นินจาหญิงหรือว่าคุโนอิจิที่เราเห็นในเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮารุโนะซากุระที่มีพลังช้างสารยิ่งกว่าผู้ชายซะอีก หรือจะเป็นฮิวงะฮินาตะนะครับที่มีพลังเนตรสีขาว ถนัดในการต่อสู้แบบกระบวนท่า หรือแม้จะเป็นซึนาเดะโฮคาเงะรุ่นที่ ห้า ที่มีพลังช้างสาร เช่นเดียวกับฮารุโนะซากุระนะครับ และเขาคนนี้ยังเป็นอาจารย์ของเธออีกด้วย เราจะเห็นการต่อสู้อันดุเดือดของคุโนอิจินะครับ แล้วยังมีคนอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงมากมายนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วนะครับ ภารกิจของคุโนอิจินั้นไม่ได้เป็นอย่างในเรื่องนารูโตะครับ นินจาหญิงหรือว่าคุโนอิจินะครับ หน้าที่หลักๆ คือการหาข่าวสารหรือว่าลอบสังหารศัตรูครับ โดยการฝึกฝนของคุโนอิจิจะเน้นไปทางการใช้ยาพิษ การปลอมตัว ศิลปะการแสดงต่างๆนะครับ โดยรวมถึงการใช้เสน่ห์ของผู้หญิง เพื่อล้วงความลับและจัดการกับเป้าหมาย คุโนอิจิในความเป็นจริงจึงได้แตกต่างจากคุโนอิจิในการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับ คุโนอิจินั้นมักจะปลอมตัวเป็นหญิงรับใช้เข้าไปในบ้านของศัตรูครับ ทั้งนี้ก็เพื่อหาข่าวสืบความเป็นไปของศัตรู และคอยส่งข่าวสารกลับมายังฝ่ายของตนเอง และเนื่องจากถ้าคุโนอิจิได้เข้าไปทำงานในบ้านเป้าหมายแล้วล่ะก็ คุโนอิจิอาจจะใช้โอกาสนี้ ให้นินจาของฝ่ายตนเองเข้ามาสังหารเป้าหมายถึงในบ้านเลยก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถึงจะแค่หาข่าวหรือวางยาพิษ แต่คุโนอิจิก็ยังเป็นนินจา เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกฝนการต่อสู้เหมือนกันครับ คุโนอิจินั้นจะเป็นการต่อสู้ระยะใกล้ นั่นก็เพื่อป้องกันตัว อาวุธของคุโนอิจิจะเป็นมีด เข็มพิษที่สามารถที่จะเก็บซ่อนได้ และหยิบมาใช้ เมื่อถึงจังหวะจวนตัวด้วยครับ จะเห็นได้เลยว่าคุโนอิจิในความเป็นจริงกับคุโนอิจิในนารูโตะนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในโลกนินจานั้นโหดร้ายเป็นอย่างมากใช่ไหมครับ คุโนอิจิในนารูโตะจะมัวแต่หาข่าวเหมือนคุโนอิจิในความเป็นจริงคงเป็นไปไม่ได้นะครับ คุโนอิจิจึงต้องเข้ามาร่วมต่อสู้กับนินจาชาย อย่างที่เราเห็นในเรื่องของนารูโตะกันเนี่ยแหละครับ สำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ